ผีเสื้อ งามเนาะ <laughs> นี่จ้ะ สวยอีหลี สวยอีหลี ขอเก็บเด้อผีเสื้อเอ้ย ขอเก็บเจ้าไปหน่อยนะ ไปไหม ไปไหม ไปบ่ เจ้าสิเกาะอยู่นี่ก็เกาะซั่นนะ อยากเกาะก็เกาะซั่นนะ เขาบ่กวนเจ้าดอก เขาสิเก็บเอาหม่องที่เจ้าบ่เกาะดอก <laughs> ถ้าแม่นเพิ่นเว้าได้ก็สิว่า เธออย่าเอาของฉันไปนะ นะคะ <laughs> เธออย่าเอาของฉันไปนะ เธออย่าทำลายฉันนะ มัน เด็ดมันๆจ้ะพี่น้อง มันมาก ถ้าคลิปยาวตีจะแยกให้เด้อจ้ะพี่น้อง ทางนี้ค่อยหลายจ้ะ โอ้ย ตีก็เก็บมัน ตีเก็บเพิ่มเด้อบัดทีนี้ แต่คลิปมันยาวตีก็สิแยกให้เป็น 2 EP เด้อจ้า ก็จะบ่ได้ลงให้เบิ่งในมื้อเดียวกันเนาะ โอ้ อยากไปตกปลาเด้พี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศ ชวนพี่ใหญ่ตกปลาก่อนนะมื้ออื่น นี่ค่ะ บรรยากาศดีๆ เบิ่งดู อยากจะไปตกปลาซะเหลือเกิน ปลาตำ เฮ้ย หญ้าเอ็นยืดไหม คือมันหล่อตาหล่อใจข่อยแท้ ข่อยคือมาอวบดีแท้ ไปปั่น เอาไปปั่น อันหญ้าเอ็นยืดตัวเมียจ้ะ คน เอ้ย พวกเส้น พวกเอ็น พวก นั่นจ้ะเนาะ <laughs> ตั๊กแตนนี่หลายคักกันเนาะ หลายอีหลี มื้อนี้บ่แม่นวันของเธอจ้ะ ตั๊กแตนจ้ะ นี่วันของผักกาดจ้ะ อุ้ย เดี๋ยวเป็นวันของเธอแล้ว พี่จะกลับมาเก็บเธอนะ แล้วพี่น้องเอ้ย เต็มตะกร้าเฮากะกลับพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่งอมันดุษ ไปโรงเรียน ได้ฮอดทั้งหญ้าเอ็นเยอะ ทั้งอันนี้ บ่เสียเที่ยว หญ้าเอ็นเยอะนี่ก็ไปแกงใส่กันก็ได้จ้ะ แกงรวมไปเลย ก็เป็นสมุนไพร เฮากินผักกินเป็นสมุนไพรจ้ะพี่น้อง กินเป็นยา เนาะ มันสะออน สะออนอะเหลือ สะออนอะเหลือจ้า นี่ งาม เห็นบ่พี่น้อง งามเนาะ ตีบ่ได้มาเก็บเม็ดไว้จ้ะ ตีบ่ได้กลับเมืองไทย ตีก็บ่ได้มาเก็บเม็ด พี่น้องก็อยากได้หลายคนอยู่จ้ะ เดี๋ยวให้ได้กลับไทยก่อนพี่น้องเอ้ย ให้มีแพลนก่อนจ้ะ จะได้เก็บไปฝาก แพลนยังไม่มี แต่จริงอยากถ่ายให้เห็นหน้าคนเก็บพร้อมเนาะ แต่มีคนถือกล้องให้นี่แล้วจ้ะ มันก็เลยบ่ได้ถ่ายคนเก็บเลย เห็นแต่มือก็พอเนาะจ้ะเนาะ เห็นแต่มือแวบๆก็พอเนาะค่ะ มึงดูนะ งามเอาเหลือ นี่ค่ะ ยอดส่ำนี้ที่มักกินยอดส่ำนี้ค่ะ บ่เฒ่าบ่ใหญ่บ่ อันนี้ บ่ทันได้บาน กำลังจ่อดอกนี่ ที่มัก กำลังพอดีแซ่บ เบิ่งนี่ มันกินได้หมดจ้ะ ลวกกินกับน้ำพริกเนาะ ยอดส่ำนี้ล่ะจ้ะ นี่ มันอ่อน นี่เห็นบ่ ลวกกินกับน้ำพริก แซ่บๆเลยนี่ งามๆ นี่ค่ะ ดอกนี่ก็งาม งามเอาเหลือ อันนั้นผักซุมนี่มันแผ่เร็วเร็วเลยจ้ะ มันเม็ดมันหลายเนาะพี่น้อง มันตกลงก็เป็นเบี้ยน้อย ใหญ่บัดทีนี้ ปลิวไปตก ปลิว เอาเว้าซื่อ ปลิวไปไสก็ตกก็ขึ้นน่ะนะ ผักอันนี้เนาะ แล้วก็ขึ้นอยู่หม่องเก่าๆนี่แหละจ้ะ ต้นเก่าๆนี่แหละ ต่อให้เฮาเก็บอันนี้เพิ่นไป เก็บดอกเพิ่นไปเนาะค่ะ อันปีหน้ามา เหง้าที่เพิ่นเป็นตอเพิ่นน่ะค่ะ มันก็แตกขึ้นมาใหม่คือเก่า บ่มีสูญพันธุ์ค่ะ ผักอันนี้ นอกจากเขาเจ้ามาไถเพิ่นถิ่ม ต้นอยู่เป็นจักว่าจักปีก็ยังอยู่คือเก่าจ้ะ นอกจากเฮาเพิ่นมาเอาเพิ่นถิ่มไปเนาะ ขุดเหง้าเพิ่นถิ่ม มันค่อย อันนั้นจะบ่ขึ้น ใกล้จะได้กลับแล้วจ้ะพี่น้อง อีกนิดเดียว เก็บตรงจอนี่แล้วก็อาจจะย่างวนกลับแล้วจ้ะ เนาะ ผักนี่ใหญ่เร็ว เก็บนำบ่ทันเลยจ้ะ เก็บเอานำก็บ่ทัน มันก็ใหญ่ตามเวลาเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นต้องให้มันใหญ่ให้มันทันเนาะ ตามสภาพอากาศ ยิ่งร้อนนี่แฮ่งเร็วขนาดจ้ะ ผักกูดนี่อย่าให้เว้าเลยพี่น้อง เก็บวันต่อวันเลยค่ะ ปานเฮาซ่อมอาการคนป่วยพู้นแหล้ว คนป่วยอยู่ในห้อง ICU พู้นแหล้วจ้ะ ถ้าแม่นเฮาอยากกินแบบว่ายอดบ่ยาวนะคะ เฮาต้องไปจอบเลย เก็บวันต่อวันก็ยังว่า ไอ้หญ้าตั๊กแตนนี่หลายหลายจ้ะพี่น้อง ผักอยู่นี่หลายคัก หลายสิ่งหลายอย่างจ้ะ หลายสิ่งหลายอย่างเลย ยังมีอีกเลยจ้ะ ให้คานย่างนั่นแหละ โง่กลับคืนนั่นแหละ ย่างเก็บลงไป กลับบ้านเฮา เดี๋ยวหันกล้องให้เบิ่งก่อนจ้ะ บ้านการ์ตูน หมู่บ้านการ์ตูนของตี เนี่ย งามบ่คะ งามเนาะ หมู่บ้านการ์ตูนตีพี่น้อง ที่ตีว่าหมู่บ้านการ์ตูนก็ย้อนว่าสีของเพิ่นงามเนาะจ้ะ โอ้ย นี่ ดอกอันเนี้ย <laughs> ดอกฮัตตะฮุบ ฮัสตะฮุบ พ่อใหญ่มาจอบแล้วจ้า แล้วพ่อใหญ่โทรเอิ้นตีแล้วจ้า ดีนะตีบ่ได้โทรศัพท์มา นะพ่อใหญ่ลาวโทรเอิ้นตีแล้วจ้า ไปค่ะพี่น้อง ได้มาละ เต็มตะกร้าแล้วจ้ะ พาพี่น้องเฮากลับแล้วนะคะ พี่น้องว่าบ่เคยเชื่อตีเลย แต่ว่าสิพากลับ บ่เห็นพากลับจักเทื่อว่าซั่น แวะตลอด นางพาพี่น้องแวะตลอดจ้า อันนี้ก็สิเป็นรอบสุดท้ายแล้วจ้ะ หม่องนี้ก็คงจะบ่ได้มาอีก นอกจากจะมาเก็บผักอย่างอื่นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าผักสีเหลืองเนี่ยคงจะบ่ได้มาแล้วล่ะจ้ะ เนาะ ก็จะมาเก็บดอกควันสิงโต หรือไม่ก็สิเป็นหญ้าจ่าตั๊กแตนเนาะค่ะ ก็จะพาพี่น้องมาเก็บอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นผักกาดนี่ค่ะ บ่ได้มาแล้วเนาะ เพิ่นก็สิใหญ่แล้วจ้ะ นะคะ จ้ะพี่น้อง ตี้ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เต็มอยู่จ้ะ ผักก็ได้ อีกหน่อยหนึ่งก่อน ก่อนไป ไปจ้ะ ลาไปจริงๆ แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ